เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า หัวข้อ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นสันติสุขของข้าพเจ้า ข้อพระคำหลัก ฟีลิปปี บทที่สี่ข้อที่เจ็ด เจ็ด แล้วสันติสุขของพระเจ้าที่เกินความเข้าใจ จะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านทั้งหลายไว้ในพระเยซูคริสต์ อ่านพระคัมภีร์ กิจการ บทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อที่ เจ็ด ถึง สี่สิบสี่ เจ็ด เราแล่นไปช้าๆหลายวัน และมาถึงเมืองคนิดัสอย่างยากเย็น เมื่อแล่นทวนลมต่อไปไม่ไหว เราจึงแล่นไปทางด้านปลอดลมของเกาะครีตตรงเมืองสัลโมเน แปด เมื่อเรือแล่นเลียบเกาะนั้นผ่านไปอย่างยากเย็นแล้ว เราก็มาถึงที่แห่งหนึ่งชื่อว่าท่างาม เมืองลาเซียอยู่ใกล้ที่นั่น เก้า เมื่อเสียเวลาไปมากและการเดินเรือก็มีอันตรายเพราะเทศกาลอดอาหารผ่านไปแล้ว เปาโลจึงเตือนสติเขาทั้งหลาย สิบ โดยกล่าวว่า นี่แน่ท่านทั้งหลาย ข้าพเจ้าเห็นว่าการเดินทางครั้งนี้จะต้องมีอันตรายและก่อความเสียหายมาก ไม่ใช่เพียงแต่ของที่บรรทุกมากับเรือเท่านั้น แต่ชีวิตของเราด้วย สิบเอ็ด แต่นายร้อยเชื่อกัปตันและเจ้าของเรือมากกว่าเชื่อคำที่เปาโลกล่าว สิบสอง เพราะท่างามนั้นไม่เหมาะที่จะจอดในฤดูหนาว คนส่วนมากจึงตัดสินใจให้ออกทะเลไปจากที่นั่น โดยคาดหวังว่าจะไปให้ถึงเมืองฟีนิกซ์แล้วจอดอยู่ที่นั่นตลอดฤดูหนาว เมืองฟีนิกซ์นั้นเป็นท่าเรือของเกาะครีตที่หันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือกับตะวันตกเฉียงใต้ สิบสาม เมื่อมีลมทิศใต้พัดมาเบาๆ พวกเขาก็คิดว่าสามารถทำได้ตามใจปรารถนาแล้ว จึงถอนสมอแล่นเลียบฝั่งไปตามเกาะครีต สิบสี่ แต่ในไม่ช้าก็เกิดลมพายุที่เรียกว่าลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดกวาดมาจากเกาะครีต สิบห้า เมื่อเรือถูกพายุและต้านลมไม่ไหว เราจึงปล่อยไปตามลม สิบหก และเมื่อแล่นไปทางด้านปลอดลมของเกาะเล็กแห่งหนึ่งชื่อคาวดาแล้ว เราก็ยกเรือเล็กขึ้นผูกไว้ได้ด้วยความลำบากยากเย็น สิบเจ็ด เมื่อยกเรือขึ้นแล้วเราเอาเชือกผูกโอบรอบเรือกำปั่นไว้ และเนื่องจากกลัวว่าเรือจะเกยสันดอนทรายในอ่าวเซอร์ทิส จึงลดใบลงแล้วปล่อยให้ไปตามกระแสลม สิบแปด วันรุ่งขึ้นเขาทั้งหลายเริ่มขนของที่บรรทุกมาทิ้งเสียเพราะถูกพายุใหญ่ สิบเก้า พอวันที่สามพวกเขาก็ทิ้งเครื่องใช้ในเรือออกด้วยมือของเขาเอง ยี่สิบ และเมื่อไม่เห็นดวงอาทิตย์หรือดวงดาวมาหลายวันแล้ว ทั้งยังเจอพายุใหญ่อยู่อีก ความหวังที่เราจะรอดนั้นก็หมดไป ยี่สิบเอ็ด เมื่อเขาทั้งหลายอดอาหารกันมานานแล้ว เปาโลจึงมายืนอยู่ท่ามกลางเขากล่าวว่า ท่านทั้งหลาย ท่านควรจะฟังข้าพเจ้าและไม่ควรออกจากเกาะครีตเลย จะได้ไม่ต้องประสบอันตรายและความสูญเสีย ยี่สิบสอง แต่ตอนนี้ข้าพเจ้าขอเตือนท่านให้ทำใจดีๆไว้ เพราะว่าในท่ามกลางท่านทั้งหลายจะไม่มีใครเสียชีวิต จะเสียก็แต่เรือเท่านั้น ยี่สิบสาม เพราะว่าเมื่อคืนนี้เอง ทูตสวรรค์องค์หนึ่งของพระเจ้าผู้ทรงเป็นเจ้าของตัวข้าพเจ้าและเป็นพระเจ้าที่ข้าพเจ้าปรนนิบัติมายืนอยู่ใกล้ข้าพเจ้า ยี่สิบสี่ ทูตนั้นกล่าวว่า เปาโลเอ๋ย อย่ากลัวเลย เจ้าจะต้องเข้าเฝ้าซีซ่า และพระเจ้าทรงโปรดเจ้าโดยให้คนทั้งหมดที่อยู่ในเรือกับเจ้านั้นรอดตาย ยี่สิบห้า ฉะนั้น ท่านทั้งหลาย จงทำใจดีๆไว้ เพราะข้าพเจ้าเชื่อพระเจ้าว่า เหตุการณ์จะต้องเป็นไปตามที่พระองค์ทรงกล่าวไว้กับข้าพเจ้า ยี่สิบหก แต่ว่าเราจะต้องไปเกยเกาะแห่งหนึ่ง ยี่สิบเจ็ด จนถึงคืนที่สิบสี่ ขณะที่เรายังลอยอยู่ในทะเลอาเดรียนั้น ตอนประมาณเที่ยงคืนพวกกะลาสีสงสัยว่าเข้ามาใกล้แผ่นดินแล้ว ยี่สิบแปด เมื่อหยั่งน้ำดูก็วัดได้ลึกสี่สิบเมตร เมื่อไปอีกหน่อยหนึ่งก็หยั่งน้ำวัดได้สามสิบเมตร ยี่สิบเก้า พวกเขากลัวว่าจะโดนโขดหิน จึงทอดสมอท้ายสี่ตัวแล้วภาวนาให้ฟ้าสาง สามสิบ พวกกะลาสีนั้นหาทางหนีจากเรือโดยหย่อนเรือเล็กลงไปในทะเล ทำทีว่าจะทอดสมอจากหัวเรือ สามสิบเอ็ด เปาโลจึงพูดกับนายร้อยและพวกทหารว่า ถ้าคนพวกนี้ไม่อยู่ในเรือ พวกท่านจะไม่มีทางรอด สามสิบสอง พวกทหารจึงตัดเชือกที่ผูกเรือเล็กให้เรือหลุดลอยไป สามสิบสาม พอใกล้รุ่งเช้า เปาโลก็เชิญชวนทุกคนให้รับประทานอาหารและกล่าวว่า วันนี้เป็นวันที่สิบสี่แล้วที่ท่านเฝ้าแต่รอและอดอาหาร ไม่ได้กินอะไรเลย สามสิบสี่ ข้าพเจ้าจึงขอเชิญชวนท่านให้รับประทานอาหารเสียบ้างเพื่อจะประทังชีวิตอยู่ได้ เพราะไม่มีใครในพวกท่านที่จะต้องเสียแม้แต่เส้นผมสักเส้นหนึ่ง สามสิบห้า เมื่อกล่าวอย่างนั้นแล้ว ท่านจึงหยิบขนมปังขอบพระคุณพระเจ้าต่อหน้าทุกคน แล้วก็หักรับประทาน สามสิบหก ทุกคนก็มีกำลังใจขึ้นจึงรับประทานอาหารด้วย สามสิบเจ็ด เราที่อยู่ในเรือลำนั้นมีจำนวนสองร้อยเจ็ดสิบหกคน สามสิบแปด หลังจากรับประทานอาหารอิ่มแล้ว จึงขนข้าวสาลีในเรือทิ้งลงทะเลเพื่อให้เรือเบาขึ้น สามสิบเก้า เมื่อสว่างแล้วพวกเขาก็ยังไม่รู้ว่าเป็นแผ่นดินอะไร แต่เห็นอ่าวแห่งหนึ่งมีหาด จึงตกลงกันว่า ถ้าเป็นได้จะให้เรือเข้าเกยหาดนั้น สี่สิบ เขาจึงตัดสายสมอทิ้งลงทะเล แล้วแก้เชือกที่มัดหางเสือและชักใบหัวเรือขึ้นให้กินลมแล่นตรงเข้าหาฝั่ง สี่สิบเอ็ด เมื่อมาถึงบริเวณหนึ่งที่ทะเลสองข้างบรรจบกัน เรือก็เกยดินจนหัวเรือติดแน่นขยับไม่ได้ ส่วนท้ายเรือนั้นแตกออกด้วยกำลังคลื่น สี่สิบสอง พวกทหารคิดจะฆ่านักโทษทั้งหลายเพื่อไม่ให้ใครว่ายน้ำหนีไปได้ สี่สิบสาม แต่นายร้อยต้องการช่วยเปาโล จึงไม่ให้พวกทหารทำตามความคิดนั้น แล้วสั่งคนที่ว่ายน้ำเป็นให้กระโดดน้ำว่ายเข้าหาฝั่งก่อน สี่สิบสี่ พวกคนที่เหลือนั้นก็เกาะกระดานไปบ้าง เกาะชิ้นส่วนเรือที่หักไปบ้าง แล้วก็ถึงฝั่งรอดตายหมดทุกคน เนื้อหา พระเจ้าไม่ได้ทรงสัญญากับเราว่าจะมีชีวิตที่ปราศจากพายุ ในยอห์น บทที่สิบหกข้อที่สามสิบสาม พระเยซูตรัสว่า สามสิบสาม เราบอกเรื่องนี้กับพวกท่าน เพื่อท่านจะได้มีสันติสุขในเรา ในโลกนี้ท่านจะประสบความทุกข์ยาก แต่จงมีใจกล้าเถิด เพราะว่าเราชนะโลกแล้ว ในอ่านพระคัมภีร์วันนี้ เปาโลกำลังเดินทางไปกรุงโรมโดยเรือลำหนึ่ง ซึ่งมีผู้โดยสาร สองร้อยเจ็ดสิบหก คน เมื่อพวกเขามาถึงสถานที่แห่งหนึ่งที่เรียกว่า เดอะ แฟร์ เฮเวน หรือท่างาม เมืองลาเซีย เปาโลรู้สึกว่าจะมีอันตรายระหว่างทาง จึงบอกกับผู้คนบนเรือว่า นี่แน่ท่านทั้งหลาย ข้าพเจ้าเห็นว่าการเดินทางครั้งนี้จะต้องมีอันตรายและก่อความเสียหายมาก ไม่ใช่เพียงแต่ของที่บรรทุกมากับเรือเท่านั้น แต่ชีวิตของเราด้วย กิจการ บทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อที่ สิบ เมื่อท่านทั้งหลายตั้งพระเยซูเป็นพระเจ้าของท่าน พระองค์จะทรงเตือนท่านล่วงหน้าเกี่ยวกับพายุ เมื่อใดก็ตามที่ท่านรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวบางอย่างที่ท่านกำลังจะทำ หรือการตัดสินใจที่ท่านกำลังจะทำ นั่นอาจเป็นเพราะพระเยซูกำลังพยายามปกป้องท่านจากพายุ เนื่องจากเปาโลไม่มีประสบการณ์หรือวุฒิการศึกษาเฉพาะด้านการเดินเรือ กัปตันจึงตัดสินใจเพิกเฉยต่อคำเตือนของท่าน บางครั้งพระเจ้าจะส่งคำสั่งสอนที่จะนำสันติสุขมาให้ท่านผ่านทางผู้คนที่ท่านคาดไม่ถึง คนที่คาดหวังให้พระเจ้าสำแดงพระองค์อย่างงดงามต่อพวกเขา มักจะพลาดพระองค์ เพราะพระองค์มักจะทรงเลือกที่จะสำแดงพระองค์อย่างเรียบง่าย เพราะกัปตันไม่ยอมฟังเปาโล เขาจึงนำเรือเข้าสู่พายุร้ายที่เกือบจะฆ่าชีวิตทุกคนบนเรือ พวกเขาสูญเสียทรัพย์สมบัติมากมายและกินอะไรไม่ได้หลายวัน เพราะหมดหวัง อย่างไรก็ตาม เปาโลผู้ซึ่งรู้จักองค์พระผู้เป็นเจ้าว่าเป็นองค์สันติสุขของเขา ได้ให้กำลังใจพวกเขา แม้ว่าก่อนหน้านี้พวกเขาจะเพิกเฉยต่อคำแนะนำของท่านก็ตาม เพราะว่าเมื่อคืนนี้เอง ทูตสวรรค์องค์หนึ่งของพระเจ้าผู้ทรงเป็นเจ้าของตัวข้าพเจ้าและเป็นพระเจ้าที่ข้าพเจ้าปรนนิบัติมายืนอยู่ใกล้ข้าพเจ้า ทูตนั้นกล่าวว่า เปาโลเอ๋ย อย่ากลัวเลย เจ้าจะต้องเข้าเฝ้าซีซ่า และพระเจ้าทรงโปรดเจ้าโดยให้คนทั้งหมดที่อยู่ในเรือกับเจ้านั้นรอดตาย ฉะนั้น ท่านทั้งหลาย จงทำใจดีๆไว้ เพราะข้าพเจ้าเชื่อพระเจ้าว่า เหตุการณ์จะต้องเป็นไปตามที่พระองค์ทรงกล่าวไว้กับข้าพเจ้า กิจการ บทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า ท่านที่รัก เมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นสันติสุขของท่าน พระองค์จะทรงช่วยกู้ท่านให้พ้นจากพายุทุกลูก และจะทรงคุ้มครองชีวิตของท่านให้ปราศจากสิ่งใดขาดหายหรือแตกหัก เมื่อท่านยึดองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นสันติสุข พระองค์จะทรงทำให้จิตใจของท่านสงบ แม้ในยามทุกข์ยากและความท้าทายต่างๆในชีวิต ประเด็นสำคัญ เมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นสันติสุขของท่าน ไม่ว่าท่านจะเผชิญกับพายุใด ท่านก็จะได้รับชัยชนะ